เป็นของผิดกฎหมายด้วยเนาะต้องตามคุณด้วยนะคุณมีเบอร์นะ
อ๋อตรงนี้อันนี้คือผมก็ผิดกฎหมายเหรอครับ
จริงนะครับ
ครับครับฮัลโหลครับลองพูดใหม่เลยครับผมเดินหาขึ้น มันเสียงมันดังอ่ะครับ
ครับ ตรงนี้ครับอาจจะมีบุคคลที่สามหรือว่ามีบุคคลอื่นแอบอ้างใช้ข้อมูลของลูกค้านะครับจัดส่งสินค้าผิดกฎหมายนะ
ครับ ครับแล้วหมายถึงยังไงครับ ฮัลโหลครับ
ตรงนี้ครับคุณยืนยันนะครับ ว่าคุณไม่เป็นผู้จัดส่งนะครับ
ใช่ครับผมไม่ได้จัดส่งของหาใครครับ เขาบอกว่าที่เขาโทรมาเขาบอกว่า จะส่ง เอกสารถึงผมอะครับเอ้ยส่งของถึงผมพัสดุว่าผมไม่ได้รับ ผมก็เลยอยากรู้ <laughs> ว่าเขาส่งอะไร มาวันไหนหรือยังไงเพราะว่าพอดีผมอยู่อีกที่หนึ่งครับพอดีผมก็รอพัสดุอยู่ครับ ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินครับ
ครับเช็คข้อมูลให้ได้ไหมครับว่าส่งอะไร หมายเลขอะไรผมจะได้ติดตามได้
ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมขอทราบก่อนนะครับ คุณเคยนำข้อมูลของคุณลูกค้าเนี่ย เคย ทำอะไรบ้างครับ เช่น สั่งของผ่านช่องทาง Lazada Shopee หรือกรอกข้อมูลในแอปเงินกู้ครับ หรือใช้ต่าง
ผมส่งอยู่ครับว่าผมสั่ง Lazada Shopee ปกติครับสั่ง
โอเคครับนี่นะครับเมื่อสักครู่นะครับคุณลูกค้าได้แจ้งผมว่าคุณลูกค้าไม่ได้จะส่งไปชิ้นนี้ถูกต้องไหมครับ
ผมรอรับเอกสารเมื่อ เคยโทรหาผมครับว่ามาให้รับพัสดุแต่ผมฝากคนอื่นรับ แต่ผมไม่รู้ว่าของชิ้นเนี่ย มีคนรับให้หรือยัง มันใช่ชิ้นเดียวกันหรือเปล่า ครับ
ตอนนี้นะครับ ของพัสดุชิ้นนี้นะครับ ถูกกรมศุลกากรแจ้งอายัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จัดส่งมาโดยเป็นชื่อของคุณนะ
จะส่งหาผมใช่ไหมครับหรือผมเป็นคนส่งไป
จะส่ง ไปหาเขาครับ
ส่งไปหาเขา
นะครับ
อ๋อครับครับ ผมส่งไปที่ไหนนะครับ
อะไรครับ
ผมเป็นคนส่งไปหาใครนะครับส่งไปหาที่ไหนนะ
มณฑลปักกิ่งประเทศจีนนะครับ
มณฑลปักกิ่ง อ๋อ ผมคือผมมาพูดภาษาจีนไม่ได้แล้วก็เขียนจีนไม่ออกผมไม่รู้จะส่งไปหาใครอะครับ
ตรงนี้นะครับถ้าคุณ